สี่สามสอง
อ๋อ
มัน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 บอกไม่ถูกอะ ไอช่วงทีแรกอะรู้พอเหมือนกับว่า พอเราปล่อยขาไว้เนี่ยน้ำหนักมันลงที่คอ จากนั้นก็ไม่รู้เรื่องเลยมันหลับ มันหลับไปเลยอ่ะ มันหลับไปเลยมันรู้สึกตัวอีกทีก็ตอนอุ้มขึ้นมาเนี่ย
แต่พี่น้องไม่ได้พลิกเองใช่ไหมครับ
เปล่า
เหรอ
เออ
แปลว่ามันเก่งแล้วพลิกไปใช่ไหมพี่ไม่ไม่รู้ตัวเลยฮะ
ไม่รู้ตัวตอนนั้นบอกอะไรไม่ได้
แล้วความความรู้สึกตรงนี้คือมันเกิดจากช่วงส่วนบนหรือว่าช่วงไหนของร่างกาย
มันเหมือนกับเราเราเรานึกอะไรมันเหมือนกับคนง่วงมันหลับมันพอเงยคอปุ๊บมันช็อกแล้วมันหายไปเลยมันเงียบไปเลย
ช็อกไปเลย
เราไม่รู้เรื่องเลยมันเหมือนคนผูกคอตายอ่ะ พี่ตอนที่พี่ลุกมาพี่ยังยังตกใจว่ามันเหมือนกับ มันเหมือนคนถูกปลุกขึ้นมา เหมือนมีคนเรียกขึ้นมา มันหลับไปเหมือนมันลักษณะมันคล้ายๆมันมันฝันไปส่วนหนึ่งด้วย แต่จำไม่ได้ว่าฝันเรื่องอะไรแต่เป็นลักษณะของการฝันเนี่ยตอนนี้มันรู้สึกว่าเหมือนกับลิ้นลิ้นเราเนี่ยมันมันชา
ชาใช่ปะอืม
เออมันชามันเหมือนเรากัดลิ้นตัวเอง
แล้วแล้วแล้วคือว่าหัวเนี้ยคงจะมีอาการหนัก มีอาการแบบนี้ปะ
มันมันมันไม่หนักอ่ะมันมันไม่มีไม่มีอาการรู้สึกของการปวดหัวแต่เพียงว่าเหมือนกับว่าเราทิ้งเหมือนกับคนทิ้งตัวนอนอ่ะ เหมือนกับคนง่วง แล้วก็ อยู่ๆก็หลับ
แล้วณตอนนี้หลังจากหลังจากที่พี่รู้สึกตัวแล้วอะอาการ
หลับไปเลย
เราน้ำลายจะออกก่อนเราค่อยรู้มา
มันใจมันเต้นใจรู้สึกว่ามันเต้นแรงแล้วก็
คือรู้สึกว่าตัวเองตกใจใช่ไหมตกใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พอ ใช่ ไม่คิดว่าจะมันมันเป็นการถ่ายทำตรงนี้ไง
มันวูบอ่าฮะ คือลักษณะอาการคือตอนเริ่มแรกคือมันจะมันจะวูบไปเลยใช่ปะ
ไม่รู้ตอนนั้นไม่รู้เรื่อง
นั่นก็เป็นอีกหนึ่ง
มันลักษณะของการแบบว่า
กองถ่าย
มันเราน้ำหนักเนี่ยเราไปลงที่คอมากพอลงที่คอปุ๊บ
ช่วงไม่เชื่ออย่าลบหลู่
แล้วมันหายไปเลย เราไม่รู้เรื่องเลยตอนนั้นเราไม่รู้แล้วเราไม่รู้แล้วมันเหมือนก็อยู่ในความฝันว่าเราฝันว่าเรากำลังเดินหรือว่ากำลังทำอะไรตรงเนี้ย จากนั้น ที่รู้สึกตัวอีกทีก็คือมีคนมาเรียกมีคนมาปลุกมีคนมาอุ้มไง ตอนนั้นถึงจะรู้ตัว เหมือนกับผ้าที่มันพันคอตรงเนี้ยมันหลุดไปแล้วอ่ะเราเริ่มหายใจพอเราเริ่มหายใจปุ๊บเนี่ย อาการแรกที่เราเราขึ้นมาคือ